สวัสดีครับผมวันนี้เรามาทำหมึกผัดกระชายโหระพาไว้กินกันนะครับ สูตรวันนี้หอมมากๆเลยครับ ก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่บิ๊กด้วยนะครับ วัตถุดิบที่ใช้ครับก็จะมีเนื้อปลาหมึกนะครับ เพื่อนๆสามารถใช้เป็นเนื้อสัตว์อย่างอื่นได้เลยนะครับ มีพริกมีกระเทียมครับ แล้วก็มีกระชาย มีใบโหระพาครับ เดี๋ยวในส่วนของเครื่องปรุงเดี๋ยวเราไปดูตอนที่เราปรุงรสกันนะครับผม เรามาลงมือทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะตั้งน้ำก่อนนะครับ ผมรอให้น้ำเดือดเพื่อที่จะลวกปลาหมึกนะครับ วันนี้เราจะลวกปลาหมึกก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอาปลาหมึกไปผัดก่อนเดี๋ยวน้ำปลาหมึกจะเยอะเกินไปนะครับ เมื่อน้ำเดือดแล้วก็ใส่ปลาหมึกลงไปลวกเลยครับ เวลาลวกก็ไม่ต้องลวกให้สุกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปผัดต่ออยู่นะครับ หลังจากนั้นก็ตักปลาหมึกขึ้นมาเลยครับ นำมาน็อกน้ำเย็นไว้ทันทีเลยครับผม พักไว้ประมาณสามนาทีนะครับ เมื่อครบสามนาทีแล้วก็ นำปลาหมึกขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะครับ ต่อมาเราก็จะมาตำพริกตำกระเทียมนะครับ วันนี้พี่ใช้เป็นกระเทียมกลีบเล็กนะครับ แล้วก็เป็นพริกจินดาแดง ความเผ็ดขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะครับผม จากนั้นนะครับก็ตำพริกตำกระเทียมให้ละเอียดหรือว่าพอหยาบก็ได้นะครับ เมื่อได้แล้วนะครับผมเราก็จะมาทำการผัดเลยนะครับ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะครับ ใช้ไฟกลางนะครับผม หลังจากนั้นก็รอให้น้ำมันร้อนนะครับ เมื่อร้อนแล้วก็ใส่พริกกระเทียมที่เราตำไว้ลงไป ผัดให้พริกกับกระเทียมเราหอมๆนะครับ ผัดไปเรื่อยเลยนะครับผมจนกว่าพริกกับกระเทียมจะหอมนะครับ เมื่อหอมแล้วเราก็จะใส่กระชายลงไปเลยครับผม จากนั้นก็ผัดอีกรอบนึงครับ ผัดให้กระชายมีความหอมมากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าแห้งเกินไปเราก็เติมน้ำเปล่าได้เลยนะครับ ผัดต่อสักเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่เนื้อปลาหมึกของเราที่ลวกไว้นะครับ ใส่ลงไปเลย เรามาปรุงรสกันนะครับ ใส่น้ำตาลทรายขาวลงไป ผงนัวครับ น้ำปลา ซอสหอยนางรมครับผม ตามด้วยซอสฝาเขียวสักเล็กน้อยนะครับ น้ำเปล่าสักเล็กน้อยครับ จากนั้นก็ผัดให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีเลยนะครับผม ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็จะใส่ใบโหระพาลงไปเลยครับ จากนั้นก็ผัดให้ใบโหระพาของเราสุกดีเลยครับ เพื่อนๆสามารถปรุงรสชาติตามรสชาติที่เราต้องการได้เลยนะครับผม แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ หมึกผัดกระชายโหระพาของเรานะครับผม หลังจากนั้นเราก็นำไปตักใส่จานพร้อมที่จะรับประทานเลยครับ นี่เลยนะครับผมก็ได้แล้วนะครับ หมึกผัดกระชายโหระพาของเรานะครับ กินกับข้าวสวยร้อนอร่อยมากเลยนะครับ กลิ่นกระชายหอมมากๆเลยครับทุกคน ก็อย่าลืมนำสูตรนี้ไปทำตามได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปแบบนี้ พี่บิ๊กก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่บิ๊กด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ